การที่เราจะทำอะไรใหม่ๆ มันไม่ได้ยากอะไรเลยครับ เหมือนใบไม้ครับ มันตัดต่อทิ้งแล้วฮะ มันงอกใหม่ได้เสมอ กลัวมันทำไมฮะ คุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ผมปัญญามุสิกวัฒน์ครับ ในนามผู้บริหารร้านคุณหญิง หรือทุกคนเรียกว่าอาจารย์ปอม ช่วงเด็กๆนะครับ เราเรียนสายศิลป์ภาษามาโดยตรง หลังจากนั้นก็จบสายการทูตความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ระหว่างนั้นก็ได้มีโอกาสได้ทำผมให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็เกล้าผมแต่งหน้าเราก็ถอดในแมกกาซีนลงมา แล้วก็เพื่อนๆได้เห็น หรือ partner ได้มีโอกาสได้เห็นผลงานเราว่าเออเราได้ทำแบบสามารถคิดเงินได้มีมูลค่าใกล้เคียงกับช่างทำผมหรือถอดแบบมาจาก magazine ได้เลยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมี inner อะไรที่น่าจะลองก้าวเข้าไปดูไหมก้าวไปสัมผัสก้าวเข้าไปเรียนไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นจุดเปลี่ยนให้เรารู้สึกว่าอยากจะก้าวเข้าไป หลังจากที่เราเรียนทำผมรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกว่านี่แหละมันเป็นโลกของเรา มันเป็นโลกของฉัน เรียนทำผมมาจากที่ไหนบ้าง สถาบันแรกก็คือสถาบันเกตวดีแกดินี่ครับ แล้วก็ถ้าต่างประเทศก็คือไต้หวันจีนเซี่ยงไฮ้ก็คือเซี่ยงไฮ้นั่นแหละครับ แล้วก็ฮ่องกงเกาหลีซัฟฟ้าที่ญี่ปุ่นครับผม ทั้งสองประเทศก็คือเมืองไทยและเมืองนอกมีข้อดีทั้งสองประเทศครับ เมืองไทยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามีความละเอียดอีกแบบหนึ่ง basic ต่างๆ ที่ได้มาทั้งหมดก็คือเมืองไทย เราไปต่อยอดเราไปต่างประเทศเราก็ได้อะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ที่เข้มข้นมากขึ้นเราก็เอากลับมาใช้ประยุกต์ใช้เข้ากับเมืองไทยครับ คือเวลาเปิดร้านมาปุ๊บเนี่ยไฟแรงเลย เรามั่นใจเหลือเกินมั่นมโนมั่นโหนกมั่นหน้ามากเลยว่าเรียนเก่งในคลาสเรียนเนี่ยเวลาครูเขาแบบ test งานก็ number one อาจารย์นายปัญญามุสิกวัฒน์ได้นึ่งนึ่งตึ้งตึ้งได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าดีใจมั่นใจว่าเราเนี่ยเก่ง พอจบปุ๊บเราก็เอาละ เรามั่นใจนะตอนนั้นเราก็มาเปิดร้านเลย เอาความมั่นใจนั้นมากจนเกินไป แล้วก็มาเปิดร้านครับผม ครั้งแรกครับร้านคุณหญิงเนี่ยไม่ได้ชื่อว่าร้านคุณหญิง ชื่อว่าร้าน M Design แล้วเวลาเปิดร้านนะครับผู้ชายเนี่ยเข้ามาบุกมากเลย ในซอยครับแบบอันดับหนึ่งของซอยเลยลูกค้าแบบต่อคิวเหยียดมากเลยแบบเข้ามาคือ number one มาก ลูกค้าแน่นมากเลยครับ มันก็เลยทำให้ลูกค้าแบบผู้หญิงเนี่ยไม่กล้าเข้าร้าน เราก็รู้สึกว่าไม่ได้ละ เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อร้าน ก็เปลี่ยนเป็นร้านคุณหญิง เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะนึก คำสักสองคำว่าอะไรดีง่ายๆจำง่ายๆไม่เป็นภาษาอังกฤษคุณหญิงเนี่ยแล้วกันดีกว่าง่ายๆดีให้จำง่ายๆจำง่ายไหมครับก็ง่ายดีก็ทำงานกับผู้หญิงก็คุณหญิงนี่แหละเอางั้นดีกว่าครับ การเข้าถึงง่ายการดูแลจากเจ้าของร้านแล้วก็ทีมงานการทำสีผมการดัดผมครับเส้นผมไม่เสียครับผม การประกวดมีอยู่3ครั้งนะครับก็คือครั้งแรกครับแชมป์ประเทศไทยก็คือแชมป์แมทริกเลยปี 2012 นะครับ แมทริกของ L'Oreal Professional Thailand นะครับเป็นในปีนั้นนะครับแล้วก็แชมป์ที่ใหญ่ที่สุดก็คือที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นก็คือแชมป์กลางปีครับของ Shiseido Professional Thailand ประสบการณ์ที่ได้จากการประกวดนะครับก็ได้เพื่อนใหม่ๆแล้วก็ได้เทคนิคใหม่ๆอย่างเช่นไปประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยได้เทคนิคการทำผมที่ hairpiece ที่อลังการได้ที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนในเมืองไทยแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆถ้าวันใดวันหนึ่งเราต้องการเทคนิคอะไรกันต่างๆอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเพื่อน มาหาเรานะมาหาเรามาซาลอนเราให้ sharing เทคนิคต่างๆเนี่ยเพื่อนก็จะมาหาเรามาช่วยกันช่วยซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราได้ผิดพลาดหรือเราได้เดินพลาดอะไรต่างๆเราคิดว่าการที่เราจะ move on การที่เราจะแก้ไขมุมที่ผิดพลาดและการที่เราจะมองบวกหรือการที่เราจะทำอะไรใหม่ๆมันไม่ได้ยากอะไรเลยครับมันเป็นอะไรที่ ทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นใหม่ๆได้เสมอ เหมือนใบไม้ครับมันตัดต่อทิ้งแล้วฮะมันงอกใหม่ได้เสมอ อย่ากลัวสิครับที่มันจะไม่งอกใหม่ กลัวมันทำไมฮะ คุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ความแข็งแรง ทีมงาน โอกาสที่ลูกค้าให้และผู้ใหญ่ให้ครับ เป้าหมายในอนาคตนะครับก็คืออยากจะขยายสาขานะครับค่อยๆขยายสาขาไปสักประมาณ6สาขา ส่วนตัวเป็นคนบ้างาน ก็ทำงาน แต่ว่าการทำงานนั้นมันสนุก ก็สนุกกับงาน Sightseeing ครับขับรถดูวิถีชาวบ้านหาอะไรกินข้างทางสนุกดูถ้าเราเจอส้มโอเราก็ซื้อส้มโอกินเจออะไรกินเราก็ซื้อกินเรารู้สึกว่ามันก็มีความสุขแล้ว อาจารย์ปอมแต่งตัวแบบไหนทุกคนทราบอยู่แล้วเกงยีนจีนบลูยีนเสื้อเชิ้ตแขนยาวพับใน รองเท้าเป็นแนวอังกฤษ ครับหนังกลับครับผมเท่าที่สัมผัสได้แต่วันนี้แต่งตัวแนวสปอร์ตแนว casual เต็มที่ครับสนุกกับมัน enjoy กับมัน ทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เป็นช่างผมอย่าหยุดเรียนรู้อ่านนิตยสาร Hair World Plus ครบทุกความต้องการของช่างผมมืออาชีพ